เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในบริษัทที่ต้องบอกว่าทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Reliance Industries Limited หรือ RIL ครับ นี่คือบริษัทสัญชาติอินเดียที่ทำธุรกิจใหญ่และหลากหลายมาก มากซะจนเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนอินเดียทั้งประเทศไปแล้ว คำพูดนี้จากประธานบริษัทนี่บอกอะไรได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะเรื่องราวของ Reliance เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทบริษัทหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องราวที่ผูกโยงกับการที่อินเดียกำลังก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในเวทีโลก ซึ่ง Reliance ก็วางตัวเองเป็นหัวหอกสำคัญในการขับเคลื่อนครั้งนี้เลย คือถ้าอยากจะเห็นภาพว่ามันใหญ่ขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ นี่คือมูลค่าที่บริษัทสร้างขึ้นแค่ภายในปีเดียวนะครับ ตัวเลขนี้มันมหาศาลขนาดที่ว่าใหญ่กว่า GDP ของหลาย ๆ ประเทศรวมกันซะอีก มันแสดงให้เห็นถึงพลังทางเศรษฐกิจที่แบบน่าทึ่งจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ ความสำคัญของพวกเขาเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับโลกด้วย การที่นิตยสาร Time จัดให้เป็นหนึ่งในบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุด มันยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยว่าสิ่งที่ Reliance กำลังทำอยู่ มันส่งผลกระทบในวงกว้างจริง ๆ เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่า อะไรที่ทำให้ Reliance ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ เราจะมาดูกันที่ขนาดและแนวคิดหลักในการทำธุรกิจของพวกเขากันครับ คำสำคัญคำแรกที่ต้องรู้จักเลยคือคำว่า conglomerate ค่ะ มันคือกลุ่มบริษัทที่ทำธุรกิจหลากหลายมากๆ ลองนึกภาพตามนะคะ บริษัทเดียวที่ทำตั้งแต่โรงกลั่นน้ำมัน มีเครือข่ายมือถือเป็นของตัวเอง แล้วก็มีร้านขายของชำด้วย ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ชายคาเดียวกัน นั่นแหละครับ คือ Reliance สไลด์เนี้ยจะโชว์ให้เห็นเส้นทางการเติบโตที่น่าทึ่งมากครับ คือถ้าเราย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นเนี่ย เขาเริ่มจากธุรกิจสิ่งทอนะครับ ก่อนจะขยายไปสู่ธุรกิจพลังงาน ซึ่งกลายเป็นแกนหลักของบริษัทมานานหลายสิบปี แล้วก็เกิดการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เข้าสู่โลกดิจิทัล ค้าปลีก และล่าสุดคือพลังงานสะอาด ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าบริษัทเนี้ยเก่งมากในการปรับตัวและมองการไกลสุดๆ ทีนี้มาดูกันที่เครื่องยนต์ตัวแรกที่ขับเคลื่อนการเติบโตของ Reliance ในยุคใหม่กันครับ นั่นก็คือธุรกิจดิจิทัล ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนวงการโทรคมนาคมของอินเดียไปเลย ดูตัวเลขนี่สิครับ 488 ล้านคน นี่คือจำนวนผู้ใช้งานของ Jio นะครับ มันมากกว่าประชากรของเกือบทุกประเทศในโลกเลยนะ คือ Jio ไม่ได้แค่ให้บริการมือถือ แต่พวกเขาทำให้คนอินเดียหลายร้อยล้านคน ได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตราคาถูกเป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วตารางนี้มันเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเลขเลยครับ จะเห็นภาพชัดมากๆว่าธุรกิจบริการดิจิทัลเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดเลย ในขณะที่ธุรกิจดั้งเดิม อย่างน้ำมันกับเคมีภัณฑ์กลับลดลง นี่แหละครับ คือภาพสะท้อนของการปรับทิศทางครั้งใหญ่ของบริษัท ที่ใช้การเติบโตจากธุรกิจใหม่ มาชดเชยธุรกิจเดิม ที่กำลังค่อยๆ เปลี่ยนไป มาต่อกันที่เครื่องยนต์ตัวที่ 2 ครับ นั่นก็คือธุรกิจค้าปลีก ซึ่ง Reliance ได้สร้างอาณาจักรที่ครอบคลุมตลาดผู้บริโภคในอินเดียไว้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว เรามาดูสเกลของธุรกิจค้าปลีกกันหน่อยดีกว่าครับ เริ่มจากตัวเลขแรกจำนวนร้านค้าเกือบ 20,000 แห่ง คิดดูสิครับว่ามันเยอะขนาดไหน นี่คือเครือข่ายที่ทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงผู้คนได้แทบจะทุกซอกทุกมุมของประเทศเลย และพอมีร้านค้าเยอะขนาดนั้น ฐานลูกค้าก็แน่นอนว่าต้องใหญ่ตามไปด้วยครับ ลูกค้าที่ลงทะเบียนกับเขาเนี่ยมีมากกว่า 349 ล้านคน ซึ่งข้อมูลตรงนี้แหละครับ คือขุมทรัพย์ขนาดมหึมาที่บริษัทสามารถเอาไปวิเคราะห์ และต่อยอดบริการใหม่ๆ ได้อีกไม่รู้จบ และตัวเลขสุดท้ายที่มาตอกย้ำภาพนี้ก็คือจำนวนธุรกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ เกือบ 1,400 ล้านครั้งต่อปี ตัวเลขทั้งหมดนี้มันกำลังบอกเราว่า Reliance Retail ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันของคนอินเดียไปเรียบร้อยแล้วจริง ๆ แล้วเขาทำได้ยังไง หนึ่งในกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ การเข้าไปซื้อแบรนด์ท้องถิ่นที่คนรู้จักกันดีอยู่แล้ว อย่างในภาพนี้คือแคมพาโคลาซึ่งเป็นเครื่องดื่มโคลาที่คนอินเดียคุ้นเคยกันมานาน แล้วก็เอากลับมาปัดฝุ่นทำตลาดใหม่ นี่คือวิธีการสร้างอาณาจักรสินค้าอุปโภคบริโภคของตัวเอง เพื่อลงไปแข่งในตลาดโดยตรงเลย และนี่คือเครื่องยนต์ตัวที่ 3 ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สำคัญที่สุดของบริษัทเลยก็ว่าได้ นั่นคือการเดิมพันครั้งใหญ่กับธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต สไลด์นี้มันเหมือนกับหนังคนละม้วนเลยครับ ทางซ้ายคือธุรกิจดั้งเดิมที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับบริษัทมาโดยตลอด ส่วนทางขวาคือทิศทางใหม่ทั้งหมดที่กำลังจะไป ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงงานพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดมหึมา การพัฒนาแบตเตอรี่ ไปจนถึงระบบนิเวศไฮโดรเจนสีเขียว นี่คือการเดิมพันกับอนาคตแบบหมดหน้าตักเลย ภาพของแผงโซลาร์เซลล์นี้ มันไม่ใช่แค่ภาพประกอบสวยๆ นะครับ แต่มันคือตัวแทนของอนาคตที่ Reliance กำลังสร้างขึ้น ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้เทคโนโลยี แต่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีพลังงานสะอาดรายใหญ่ด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อตลาดโลกเลยทีเดียว เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปภาพรวมกันว่า เครื่องยนต์หลักทั้ง 3 ตัวนี้กำลังจะขับเคลื่อนบริษัทและประเทศอินเดียไปในทิศทางไหนกันแน่ แล้วเงินทุนมหาศาลของพวกเขามันไปลงที่ไหนบ้างล่ะ แผนภูมินี้มีคำตอบครับ จะเห็นเลยว่ามีการลงทุนในทุกส่วนสำคัญนะครับ ทั้งโครงการพลังงานเดิม การขยายร้านค้าปลีก โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล แต่ส่วนที่น่าจับตามองที่สุดเลยก็คือ สัดส่วนของการลงทุนในสินทรัพย์การผลิตพลังงานใหม่ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า อนาคตของบริษัทอยู่ที่นี่ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ คือกลยุทธ์ทางธุรกิจของพวกเขาเนี่ย มันถูกผูกเข้ากับพันธกิจระดับชาติไปแล้ว นั่นคือการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ลดการนำเข้า แล้วก็สร้างงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นี่คือการตอบคำถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เพื่อบริษัท แต่เพื่ออนาคตของทั้งประเทศ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้คิดกันนะครับว่า เมื่อเรามองดูขนาดและทิศทางของโครงการทั้งหมดที่ Reliance กำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อคนทั้งชาติด้วยดิจิทัล การเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันผ่านธุรกิจค้าปลีก และการกำหนดทิศทางพลังงานของประเทศ สิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่การสร้างบริษัทที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นการวางรากฐานอนาคตของประเทศอินเดีย ไปพร้อม ๆ กันเลยทีเดียวครับ